เต้ยทำบ้านที่เขาใหญ่คือนานแล้วใช่ปะ
ปีที่แล้วค่ะ
แล้วเราได้ไปอยู่
อะไรนะคะ
เราได้ไปอยู่แบบเรา
ไปบ้างค่ะ
อืม
แต่อยากไปอยู่บ่อยๆค่ะ
เออ คุยกันมา
<laughs> ได้ค่ะ
โอเค อัปเดตกันเลยตอนนี้ช่วงนี้ชีวิตติดธรรมชาติเนาะพรีเซนเตอร์ก็งานเบรกบ้านก็เขาใหญ่
ค่ะ ค่ะ แต่ว่ามันชีวิตเต้ยน่าจะมาทางนี้ค่ะ เป็นทางธรรมชาติธรรมชาติค่ะ
มันเป็นยังไงอะทำไมมันถึงแบบเราถึงแบบว่าเลือกที่จะไปทำบ้านที่เขาใหญ่
จริงๆบ้านที่เขาใหญ่อะเป็นเป้าหมายสุดท้ายเลยค่ะที่ตั้งใจไว้อะค่ะแต่ว่ามันดันเหมือนกับมันเหมือนอะไรมันจะเป็นของเรามันก็เป็นของเราจริงๆอะค่ะคือแบบแค่พูดเล่นๆเฉยๆว่าอุ๊ยถ้าเกิดบ้านหลังนี้ขายเดี๋ยวซื้อเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็ขายในราคาที่เราแบบ งงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยได้มาอยู่ในครอบครองค่ะ
เออ อันนี้คือเราไปสำรวจนานไหมคะว่าจะได้เป็นบ้านหลังนี้
ไม่นานเลยค่ะ คืออย่างที่บอกว่าแบบมันจะเป็นของเรา
เออ
มันเป็นของเราจริงๆค่ะ ก็คือจริงๆเต้ยไปกับพี่โอปอกับพี่โอค่ะ
ค่ะ
คือมันเป็นบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกับเขา แล้วก็อยู่ติดกัน แต่ว่าเป็นบ้านร้าง ที่มีค้างคาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็คือแค่ไปแล้วก็เลยบอกพี่ๆเขาว่าเออถ้าเกิดเขาขายราคาเท่านี้เอาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อืม
โทรไปปุ๊บเขาให้ราคานั้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบ สงสัยต้องซื้อแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แล้วหลังจากนั้นก็คือเรา renovate หรือเราทำอะไรใหม่ทั้งหมดเลยใช่ไหม
ก็ renovate หมดเลยค่ะ ก็ทุบออกเหลือแค่โครงค่ะ แต่ว่าก็รู้สึกว่าเป็นการตัดสินใจที่ลงทุนที่แบบเป็นของขวัญให้ตัวเองมากๆค่ะ แล้วก็รู้สึกดีใจมากๆที่ตัดสินใจทำไปค่ะ
อืม อันนี้คือเต้ยตั้งใจให้เป็นแบบบ้านพักตากอากาศของตัวเองหรือแบบว่าสำหรับ
ค่ะ
เรื่องอื่น
อันนี้ก็ตั้งใจเป็นบ้านพักตากอากาศของตัวเองแล้วก็ครอบครัวด้วยค่ะ
ๆค่ะ
แต่ว่าจริงๆตอนที่ทำอ่ะเต้ยก็ไม่รู้ว่าคุณพ่อคุณแม่เขาอยากจะมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่าเดินทางไกลนิดนึงแต่ว่าพอทำแล้วพอเขามาค่ะแล้วเขา happy เขาชอบก็เลยรู้สึกว่าแบบอุ้ยเป็นโบนัสนี่คือแบบว่าสำเร็จแล้วเราทำบ้านแล้วก็เขาชอบด้วยอะไรเงี้ย
ตอนที่เราแบบไปบอกเขาครั้งแรกว่าแบบเราได้แล้วนะเขาเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
feeling
เขาแต่จริงๆคุณพ่อคุณแม่เต้ยเขาแบบแล้วแต่เต้ยมากๆค่ะใช่แต่ว่าบ้านหลังเนี้ยบ้านเขาใหญ่อะก็คือเป็นการตัดสินใจของเต้ยหมดเลยค่ะว่าแบบเต้ยอยากได้ประตูอันนี้อยากได้สีนี้อยากได้หลังคาแบบนี้อะไรเงี้ยแบบไม่ถามใครเลยใช่ค่ะ
ค่ะ อ่า เคหสถานบานปลายไหมคะ
ก็บานปลายนิดหน่อยค่ะเพราะว่าเป็นความแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ
จากเป้า <laughs>
เต้ยอยากได้แบบนี้เต้ยอยากได้แบบนั้นอันนี้ไม่สวยเปลี่ยนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นประมาณนั้นมากกว่าค่ะ
พอเราแบบได้ไปใช้ชีวิตในบ้านหลังนั้นแล้วมันเป็นยังไงบ้างมัน
ค่ะ
fulfill ไหมคะ
มันเป็นเหมือนสถานที่ที่แบบชาร์จแบตเต้ยมากๆค่ะมากๆเลยเหมือนแบบ คือจริงๆเราได้ทำบ้านที่กรุงเทพไว้ให้ทุกคนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะแบบเลือกในแบบที่เขาชอบอะไรอย่างเงี้ยสำหรับบ้านเขาใหญ่ก็จะเป็นบ้านสำหรับของเต้ยเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เพราะฉะนั้นก็เวลาไปทุกครั้งก็ happy ทุกครั้ง
อย่างที่เต้ยบอกว่ามันคือเป้าหมายสุดท้ายที่เต้ย เคยคิดไว้ทำไมถึงคิดว่าบ้านที่เขาใหญ่มันเป็นเป้าหมาย
ค่ะ คือจริงๆอ่ะเป็นคนอยากได้บ้านติดทะเลค่ะ
อืม
แล้วก็แบบเอ๊ะมีบ้านติดทะเลอันไหนขายไหมแต่ส่วนใหญ่ก็คือแพงมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เขาใหญ่เนี่ย
อืม
ไม่ได้คิดไว้เลยค่ะแต่ว่ากลายเป็นว่าเป็นบ้านที่ทำหลังแรกเลย
อ่า
ค่ะ
อันนี้คือนอกจากเขาใหญ่แล้วเรามีแผนอื่นๆที่จะบอกว่าเล็งไว้ไหม
แบบหาเรื่องเหรอคะ
ใช่
มีค่ะ
หาทำอ่ะ
ก็มีหาทำไปเรื่อยๆอยู่ค่ะตอนนี้
ตอนนี้หาทำที่ไหนแล้วบ้างคะ
อ่า ไม่อยากบอกค่ะเดี๋ยวเหมือนอวด
อ่า <laughs>
ค่ะ
แต่ก็คือมีแน่นอน
ก็มีค่ะมีก็มีหาทำอยู่ตอนนี้เหมือนกันค่ะกลายเป็นว่าชอบทำบ้านชอบแบบเรื่องพวกอะไรพวกนี้ไปแล้วค่ะอืม
อืม อืม อันนี้คือเต้ยได้ย้ายไปอยู่แบบประจำหรือแบบว่านานๆค่ะ
ถ้าเขาใหญ่ก็จะเป็นถ้าว่างอะค่ะถ้าสมมติว่าง3 วันเต้ยไปแล้ว
อืม
ใช่ค่ะแต่ว่าตอนเนี้ยไม่มีคิวนั้นเลยค่ะเพราะว่า ค่อนข้างแน่นมากๆตอนนี้กำลังถ่ายหนังเรื่องหนึ่งแล้วก็ซีรีส์เรื่องหนึ่งอยู่ค่ะเพราะฉะนั้นคิวมันก็จะแบบ7 วันมากๆใช่ค่ะ
อย่างที่บอกว่าถ้าไปแล้วมันแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันมีความสุข
ค่ะ
มันมีเขาเรียกว่าอะไรเรามีกิจกรรมอะไรในตรงนั้นที่แบบ plan ไว้บ้างไหม
ที่ถ้าไปที่บ้านเขาใหญ่เหรอคะกิจกรรมหลักของเต้ยเลยก็คือนอนค่ะ
ใช่ใช่ใช่บางคนก็จะบอกว่า
นอนเฉยๆไม่ทำอะไรเลยค่ะ
ไม่ทำอะไร
ใช่ค่ะก็แต่ว่าก็จะมีแบบเออซื้อวัตถุดิบมาทำอาหารเองบ้างอะไรเงี้ยแบบที่ปกติเราไม่ค่อยได้ทำอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าหลักๆก็นอนแล้วก็กดแอปเอาค่ะถ้าเกิดขี้เกียจ
ก็ถือว่าแบบว่าไปพักผ่อน
พักผ่อน
ไปพักผ่อนจริงๆค่ะนอนดู แบบกิจกรรมแบบ แก่ๆของหนูค่ะก็คือนอนดูผีเสื้อบินอะไรอย่างนี้ไปถอนหญ้าอย่างนี้
อ่า
ถ้าขี้เกียจทำอาหารก็กดแอปพลิเคชันเอาอะไรอย่างนี้มาเป็นประมาณนั้น
แต่ไม่มี feel แบบไปปลูกต้นไม้ลงดอกไม้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ก็มีบ้างค่ะแบบว่าเออไปตัด ต้นไม้บ้างปลูกต้นไม้เปลี่ยนนู่นนี่อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าเหนื่อยมากๆก็จะ นอนมองเพดานไปเรื่อยๆรับลมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ตอนนี้การจะหาทำมันก็ต้องมีต้นทุนดังนั้นก็ทำงานเยอะ
ค่ะก็
ล่าสุด
กลับมาทำงานก่อนเพื่อมาหาทุนไปทำบ้านต่อค่ะ
เป็นยังไงคะ เออ <laughs> เป็นไงคะตอนนี้ซีรีส์ถ่ายทำไปถึงไหนคะอีนิกมา
Enigma เริ่มถ่ายแล้วค่ะตอนนี้ก็เริ่มไปได้ประมาณสัก3-4คิวแรกแล้วค่ะก็สำหรับเต้ยอะเต้ยรู้สึกว่ามันสนุกมากๆแล้วก็ได้เป็นบทบาทที่ท้าทายแล้วก็ไม่เหมือนที่เต้ยเคยรับมาเลย ใช
ยังไง่ มันท้าทายเรายังไงอะเพราะว่าเต้ยแบบผ่านมาเยอะมากแล้วแบบท้าทายเยอะทั้งหมดเลย
มันเป็น character ที่ฉีกไปอีกแบบหนึ่งค่ะแล้วก็ได้ลองอะไรหลายอย่างค่ะมีแบบรำมีอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ
เอาคิดว่าโจทย์ยากที่สุดมันบอกได้ไหมว่ามันคืออะไร
สำหรับเต้ยก็คือ performance เนี่ยแหละค่ะเรื่องรำอะไรเงี้ยเพราะว่ามันต้องมีความแบบว่าเป็นรำไทยด้วยเป็น contem ด้วยอะไรเงี้ยเอาไว้ไปรอดูในซีรีส์ดีกว่าค่ะใช่
การทำงานกับน้องวินเป็นยังไง
น้องวินน่ารักมากค่ะ
<laughs> ใช้คำว่าน่ารักมาก
ก็คือแบบทำงานอะแค่มองหน้าก็น่ารักแล้วอะก็เออ
เออ
แบบดีต่อใจอะไรเงี้ยหน้าตาเขาเป็นแบบนั้น
เออ
แล้วก็เวลาทำงานด้วยก็ทำงานง่าย แล้วก็
อืม
ที่กองเองก็เป็นแบบทุกคนตั้งใจทำงาน ตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าแบบเออมันเราเองกับน้องวีนเองก็อยากทำให้แบบพี่โอพุ่มกับ happy กับสิ่งที่เขาอยากได้อะไรเงี้ยอืม
ถ้าเปิดเรื่องมานี่คาดว่าจะแบบมีเคมีพี่สาวกับหมาเด็กมาอีกไหมอะ
ฮะ
มีไหม
อ๋อเดี๋ยวนี้เขาฮิตแบบนั้นเหรอคะอ๋อ
ใช่ พี่สาวกับหมาเด็กบ๊อกแบ๊ก
พี่สาวกับหมาเด็กบอกแม็ก <laughs> อันนี้ต้องให้คนดูเป็นคนตัดสินค่ะใช่
อ่าแต่ก่อนที่จะไปถึงน้องวินตอนเนี้ยน้องกัฟก่อนเลย
อุ๊ย
เคมีแบบแฟนๆชอบกรี๊ดกรี๊ดตลอดบอกแบ็กไหมบอกแบ็กไหม
บอกแบ็ค <laughs> น่ารักน่ารักค่ะกับก็น่ารักค่ะ
โอเคอีกเรื่องหนึ่งการได้รับแต่งตั้งเป็น brand ambassador
อ่าค่ะ
เป็นยังไงบ้างคนแรกคนไทยคนแรก
คนเป็นสาวไทยคนแรก
สาวไทยคนแรก
ค่ะ ก็ดีใจมาก ๆ ค่ะที่ Prada เขาเหมือนกับเขาเห็นว่าเต้ยมี personality ที่ตรงกับแบรนด์ของเขาด้วย แล้วก็ให้เต้ยได้ represent ความเป็น Prada มันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มาก ๆสำหรับเต้ยอะค่ะ คือแบรนด์นี้ก็เป็นแบรนด์ที่เรารู้จักมาตั้งแต่เด็ก ๆ อยู่แล้วอะไรเงี้ย แล้วก็ด้วยตัวเต้ยเองเต้ยก็รู้สึกว่า Prada ก็มีความ sustain ของเขาด้วย ในการที่เขาจะผลิตอะไรออกมาก็ตามแต่มันเป็นแฟชั่นที่มันอยู่ได้นานมันอยู่ตลอดไปอะไรเงี้ยค่ะเต้ยก็เลยชอบตรงนี้ของเขามากๆ
ค่ะ
แล้วก็ชอบทำงานกับเขาด้วย
เหมือนเป็นการเปิดโลกเราอีกหนึ่งบ้านป่ะ
เปิดโลกมากค่ะ
เออ
แล้วมันก็เป็นความฝันของเต้ยมากๆ ที่เต้ยอยากไปดูแฟชั่นโชว์ค่ะ แล้วก็ได้ไปนั่งดูแฟชั่นโชว์จริงๆก็รู้สึกว่าแบบอุ๊ยสนุกมากอยากไปอีก
เออสนุกไหมคะการทำงานการเป็น
ค่ะ
brand ambassador สำหรับเต้ย
สำหรับเต้ยเต้ยเพิ่งไปแค่หนึ่ง season ค่ะ แต่ก็รู้สึกว่าแบบอยากทำอีกอยากไปอีกอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็รู้แล้วว่าโอเค เดี๋ยวคราวหน้าเราจะต้องเสิร์ฟอะไรให้คนดูเขาแบบเขาดูอะไรเงี้ยครั้งที่แล้วไปก็อาจจะแบบเออไปให้มันเป็นตัวเองหน่อยเป็น
อ่าฮะ
Prada เขาก็จะแบบไม่ได้มีอะไรเยอะมากๆ
ค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวFall Winter นี้ก็ลองติดตามดูค่ะ
อยากไปเจอใครไหมคะเป้าหมายในการแบบ
เป้าหมายเหรอคะ
อ่าอยากเจอใครบ้างเป็นพิเศษ
เต้ยอยากเจอเอมม่าวัตสันค่ะ
อื
แล้วก็อยากเจอเอ่อ
ม
เอ๊ะฮันเตอร์ค่ะ
อ่า
ใช่ชื่อฮันเตอร์ค่ะ แบบสวยมากๆ อยากเจอมาก
แต่ครั้งที่ผ่านมามีแบบประทับใจใครเป็นพิเศษ
ๆ คราวที่แล้วเหรอคะเต้ยกรีดคนพอดีดู Stranger Things ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยดูชื่อ มายาฮอคค่ะ
อ้าวมายา
ใช่เราแบบคือเต้ยเห็นเขาแล้วเต้ยอย่างเงี้ย
เก็บทรง
เหมือนเก็บทรงเป็นแบบกรีดแล้วทำเป็นเฉยๆแต่ว่าในใจคือแบบหุยแบบมายาฮอคอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องไปเดินดู
เออ
museum อะไรเงี้ยก็เดินดูอยู่กับเขาอะค่ะใช่ก็เก็บทรงเดินไปเรื่อยๆแต่ในใจคือแบบ
อืม
ชอบ
เป็นติ่งที่ success
ใช่ค่ะใช่แล้วก็อ๋อเจอเมนากาโนะแล้วก็เจอคารีน่าใช่ค่ะก็แบบทุกคนแบบน่ารักสวยมากๆ
อ่า happy เลย
happy ค่ะ happy
โอเคสุดท้ายเดี๋ยวให้ได้ฝากค่ะ ว่าจะมีผลงานอะไรที่แฟนๆได้ติดตามกันบ้างเนาะ
ได้ค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะ ตอนนี้ก็กำลังแบบ ซุ่มถ่ายทำอยู่มากๆจริงๆค่ะ 7 วันนี่คือถ่ายอย่างเดียวก็มี Enigma ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวมีหนังให้ดูอีกเรื่องหนึ่งด้วยค่ะไงก็ฝากด้วยแล้วก็ฝากโคโจด้วยค่ะโปรตีนพืชค่ะ
โอเคเรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
insert แป๊บนึงนะคะ
ค่ะ
อ่ะเต้ย bye bye นะ
ได้ค่ะบ๊ายบายค่ะ ขอบคุณนะคะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ใช่ใช่เพราะว่า
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย
เดี๋ยวก็จะแบบไปทางโน้นเพราะ